คุยเรื่องอะไรดีก่อนนะวันนี้
ก็ต้องสถานการณ์ชายแดนแหละพี่ติ่งนิดนึง
ไม่มีอะไรใช่ไหมฮะตอนนี้
ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนอกจากการที่ฝั่งไทยก็เอาคณะผู้สังเกตการอาเซียนลงพื้นที่บ้าง
เอ โอ ทีเขมรเนี่ยเอาลงไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ครับ ลงเร็วมาก
เขาพาไปเยี่ยม
คนเจ็บ
คนเจ็บที่ ไอ ซี ยู โรงพยาบาลเลยนะ
ใช่ฮะ
นี่ผมยังงงมากนะเพราะว่าเขมรเนี่ย นายกเขมรก็ดีรัฐมนตรีเขมรก็ดีโฆษกก็ดีบอกว่ามีคนเขมรตายแต่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่เขมรเนี่ยบอกว่าไม่มีคนตายนะ
ครับ อ่า
เออตกลงว่ามีตายไหมฮะเนี่ย
คือคือเขาพูดประมาณว่า คนตายไม่ได้อยู่ที่นี่อยากให้นำเสนอว่า
อ๋อ
อ่าเผื่อคนถามอะไรอย่างนี้หรือเปล่าพี่ติ่ง
แล้วก็ อย่างที่คุณบอกเมื่อวานนี้บอกว่าสวดสี่ชั่วโมง
อืม
คือตั้งศพสี่ชั่วโมงแล้วเผาเลย
ครับ
คนก็เลยสงสัยเพราะว่าเราไม่รู้กระทั่งชื่อชื่อกระทั่งแซ่ใช่ไหม
ไม่รู้เลยตอนนี้ก็ไม่รู้ฮะ
ฮะแต่ว่า
แล้วทำไมไม่เอาคณะ เอ โอ ที อ่ะ ไปดูที่งานศพหรือไปดูสภาพศพให้ได้เห็นได้อะไรก่อน
อืม ฮะ
เออเป็นหลักฐานอ่ะ
พอเขมรเนี่ยนะฮะเอ่อก็ตอบโต้เราอย่างเร็วเลยนะฮะเรื่องเอ่อประท้วงเราประนามเรา
ครับ ครับ
นะฮะว่ายิงคนเขาตาย
อืม
นะยิงคนเขาเจ็บ
ครับ
นะฮะก็ให้นานาชาติเนี่ยลงโทษเรา แต่เขมรเนี่ยยิงเราเนี่ยที่เซเว่นนะที่บ้านเรือนประชาชนไทยโรงพยาบาลโรงพยาบาลเนี่ย
อ่า ครับ
ยังไม่มีใครลงโทษเลยนะ
พลเรือนสิบกว่าชีวิตนะพี่น้องไทยอ่ะ
ยังไม่มีใครลงโทษเขมรเลยนะ
ไม่มีฮะ
นะและนี่ยังไม่ได้ชัดด้วยว่ายิงกันเองหรือว่า จากเรายิงเข้าไป
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะว่าวันนั้นวันนี้เนี่ย เอ่อเราดูข่าวที่ประเทศมาเลเซียสื่อมาเลเซียก็ลงข่าวผิด เอ่อบอกว่าทุ่นระเบิดที่ไทยเหยียบนั้นเป็นทุ่นระเบิดเก่า
อ่าห้วยตามาเรีย
ห้วยตามาเรีย
ครับ
สุดท้ายไปพิสูจน์กันจริงๆเข้าให้ ก็เป็นทุ่นระเบิดจริง
อืม
ตอนนี้สำนักข่าวมาเลเซียก็ต้องแก้ข่าว
ครับ
รัฐมนตรีต่างประเทศของมาเลเซียนี่ก็ต้องแก้ข่าวว่าไอ้ที่พูดไปเมื่อวานนี้เนี่ยว่าเป็นของเก่าเนี่ย
นี่
ผิดหมดเลยฮะเป็นของใหม่ฮะ
แปลผิดบอกว่าแปลผิด
แปลผิด
อืม
ไม่รู้ฮะแต่ว่ามันส่งผลเสีย ต่อประเทศไทยนะฮะว่าเขาก็ต้องออกมาขอโทษขอโทษว่าเขาแปลผิด
ครับ
ถูกไหมฮะ
แล้วนี่คือสำนักข่าวที่เป็นสื่อรัฐบาลด้วยนะพี่ติ่ง
นั่นสิฮะ มันก็เลยทำให้ข่าวเรื่องวันนี้เนี่ยนะฮะข่าวเรื่องชายแดนไทยเขมรเนี่ยแม้จะอยู่ในความสงบมันก็เหมือนเป็นความสงบที่รอวันปะทุ
ครับ
นะฮะเพราะว่า พอฟังนายกมาเลเซียอันวาอิบราฮิมบอกว่าได้โทรหานายกอนุทิน
อืม
และก็โทรหาฮ
ฮุนุเบเน็ต
นมาเนต
ครับ
นายกกัมพูชา
ฮะ
สองคนนี้ก็ให้สัญญาณในที่เรียกว่า positive
อืม
เป็นด้านบวก
ครับ
ต่อเรื่องสันติภาพเหมือนกับว่าจะกลับมา
คุยกันใหม่
คุยกันใหม่
เออ
คำถามของผมก็คือว่า this is my way ของนายก อนุทินเนี่ยไอ้คำว่า my way เนี่ย do is my way เนี่ย
อ่าอ่า
มีกี่ข้อ
ผมจำได้ว่าท่านบอกว่าไอ้
มันแปลว่า
ไอ้สี่ข้ออะไรเนี่ยไม่อยู่
ผมไอ้ผมรู้แหละไอ้ไอ้ do is my way เนี่ยไอ้จะทำตามวิถีทางของฉันแต่ไอ้วิถีทางของฉันเนี่ย
ไม่เหลือแล้ว อืม
บอกหน่อยว่ามันคืออะไรฮะ
ครับ
เพราะว่าคุณระงับปฏิญญาปุ๊บคุณก็ไม่ได้ทำอะไรมากกว่านี้นะ
ครับ
นอกจากใช้กระทรวงต่างประเทศประท้วงไป
อืม
นะฮะแล้วไอ้มาตรการที่บอกจะตอบโต้อย่างได้สัดส่วนเนี่ย
ครับ
มันไม่มีเลย
ก็ยังไม่เห็น
เออเมื่อมันไม่เห็นเลยเนี่ยมันไม่
หรือมีปฏิบัติการทางการทหารลับๆไหมพี่ติ่ง
เอามันไม่เห็นเลยเนี่ยคุณระงับไปปุ๊บอันวาอิบราฮิมโทรหานี่คุณจะกลับไปเซ็นกันใหม่อีกแล้วเหรอ
ครับ
มันก็เลยงงสิครับทีเนี้ย
ใช่
แล้วระงับไปทำไมฮะเนี่ย
คนไทยอะงง
เออถ้าคุณระงับปุ๊บมันต้องเห็นใช่ไหม
เออ
มันต้องเห็นใช่ไหมว่าเราต้องทำอะไรที่มันเป็นจริงเป็นจัง
ครับ
คือชาวบ้านเนี่ยก็บอกว่าเอาละยอมแล้วก็ เอาให้มันจบไปสักทีเถอะ
อืม
นะเอาให้มันจบไปทีเถอะในที่นี้ก็หมายความว่าถ้าเราโดนเขาคุกคามเนี่ยมันก็ควรจะตอบโต้กับเขาบ้างมันก็ต้องรู้สึกรู้สาบ้าง
อืม ครับ
นะฮะ เนี่ยฮะ
นี่แหละ
มันก็เลยไม่มีอะไรเลยนะ
มันก็เลยงงไง
วันนี้เนี่ยทำได้เต็มที่ก็คือเชิญคณะ เอ โอ ที อีกแล้วครับท่าน
ครับ
คณะผู้ช่วยทูตมาที่
หนองยาแก้วและห้วยตามาเรีย
ก็มาดูว่าตรงนี้นะ
ครับ
ทหารไทยขาขาดรายที่เจ็ดนะ
อืม
ตรงนี้นะหนองยะแก้ว ผมว่าไอ้คณะ เอ โอ ที เนี่ยหลับตาเดินได้แล้วอะ
อืมมาบ่อย
มาบ่อย
เออแต่ฝั่งเราก็ยังไม่บ่อยเท่าฝั่งนู้นพี่ติ่ง
<laughs> มันมาบ่อยอะ
ฝั่งนู้นขยันมา
ไอ้คณะผู้ช่วยทูตบอกว่ามึงทำไมขยันเชิญกูจังเลย
เออ
ทำไมไม่แก้ปัญหาเลยขยันเชิญจังเลย
เอาก็ไปเป็นพยานไงพี่ติ่งเอามาดูหน่อย
นะฮะ เออเนี่ยวันนี้ก็มาที่ห้วยตามาเรียนะฮะแล้วก็ที่
ครับ
บ้านหนองยาแก้ว
อืมก็ก็
นะครับแล้ววันนี้แม่ทัพภาคที่สองลงไปด้วยใช่ไหม
ใช่ฮะ
แม่ทัพภาคที่สองลงไปด้วยนะแม่ทัพภาคที่สองก็พูดเหมือนเดิมฮะพูดเหมือนนายกแหละเราต้องปกป้องอธิปไตยนะฮะก็แต่ประเด็นก็คือที่ชาวบ้านถามว่าไอ้คำว่าปกป้องอธิปไตยเนี่ย
ครับ
มันหมายถึงว่าเป็นฝ่ายตั้งรับรอเขาตลอดเลยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวก็ต้องรอลายที่ขาลายที่แปดอีกขาลายที่เก้าอีกหรือไม่
ที่เก้าที่สิบ
ไอ้ตอบโต้อย่างได้สัดส่วนเนี่ยมันตอบโต้ยังไง นะฮะตอบ
เขาอยากเห็น
ไม่ต้องบอกหรอกว่าตอบโต้เมื่อไหร่แต่ว่าประเด็นคือมันไม่ได้เห็นเลยไง
ไม่เห็นไม่เห็น
เออมันไม่ได้เห็นเลยคนก็ต้องต้องถามกันอย่างเงี้ย
ฮะ
นะครับ